ทำอย่างไรเราถึงจะให้ธรรมจักรนั้นเนี่ยสามารถมาหมุนในใจของเราได้เนี่ย เราก็จะต้องมา เข้าใจพระสูตรนี้ก่อนว่า พระสูตรนี้เนี่ยเป็นพระสูตรที่เป็นพระสูตรแรกเลยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแล้วก็มี ผู้ที่ บรรลุธรรมก็คือท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นบุคคลแรก เรียกได้ว่า พระรัตนตรัยก็ครบถ้วนในวันนี้นะ งั้น เราก็จะต้องมาศึกษาจากพระสูตรนี้เพื่อที่จะได้เป็นแบบฉบับนะในการที่เราเนี่ยจะยังให้ธรรมจักรเนี่ยมาหมุนอยู่ในใจของเรานะ คราวนี้พระสูตรเนี่ยถ้าเกิดโดยสรุปย่อๆเนี่ย อันที่หนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ทรงประกาศ ชัดเจนเลยว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงทดลองในตอนเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย ในสองทางที่สุดขั้วเนี่ยก็คือความสุขนะที่เคยเสวยด้วยพระบารมีที่บำเพ็ญมาเนี่ยทำให้ได้จะเป็นมหาจักรพรรดิก็ได้ทำให้เกิดมาอยู่ในสถานที่มีแต่ความสุขสบายในวังนะจะเป็นจักรพรรดิที่สามารถยังชมพูทวีปให้มีสันติสุขก็สามารถทำได้ไม่ยาก แล้วก็ทั้ง 29 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะอยู่มีแต่ความเขาเรียกว่ามีแต่รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ดีๆทั้งนั้นรายล้อมไปด้วยสตรีเพศนะรายล้อมไปด้วยความงามของเสียงดนตรีสถานที่ต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะไม่ได้สัมผัสความทุกข์ที่เกิดขึ้นมาในชีวิตทั้ง 29 ปีเลยทั้งปัจจัยสี่ทั้งหลาย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสทั้งหลายจนกระทั่ง แม้แต่ ในที่สุดแล้วก็ทรงอภิเษกจนกระทั่งมีบุตรแล้วก็ถึงจะออกผนวช ด้วยการที่ได้เห็นเทวทูตนี่แหละ แต่คราวนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นสุดขั้วว่าอันนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ที่สุดของความสุขที่พระพุทธองค์ทรงปรารถนานะบำเพ็ญบารมี10มาตลอดเสียสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปเนี่ยไม่ใช่เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะว่าจะมาเสพสุขยิ่งกว่าบนสวรรค์ ชั้นดาวดึงส์นะอันนี้เป็นสวรรค์บนโลก ไม่ใช่อยากจะมาเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่ นะ แต่พระพุทธองค์ก็ทรงเห็นแล้วว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทวทูตทั้งหลายเนี่ยที่มีความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยแล้วก็สมณะแล้วก็ไม่เห็นว่าสงสัยสมณะพราหมณ์ละมั้งอาจจะเป็นความสุขอีกฟากหนึ่งที่หลังจากที่เห็นอันนี้แล้วเนี่ยก็เลยคิดว่าเราเนี่ยจะต้องลองดูซิว่า ความสุขแบบสมณะเนี่ยหรือนักบวชเนี่ย เราจะถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ไหมพระพุทธองค์ก็เลยออกนะมหาภิเนษกรมแล้วก็ใช้ระยะเวลาถึง6ปีนะในการที่มาบำเพ็ญที่ในยุคนั้นเนี่ยมีความเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะล่วงทุกข์ด้วยความสุขเป็นไปไม่ได้ก็คือการอยู่ในวังแล้วก็จะ สามารถทำให้ สำเร็จหลุดพ้นหรือมีความสุขสูงสุดในระดับปรมัตถ์หรือที่เรียกว่านิพพานในยุคนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แน่ คนในยุคนั้นก็เชื่อว่าคนจะล่วง ทุกข์เนี่ยและถึงความสุขที่ยิ่งใหญ่ด้วยความทุกข์นะพระพุทธองค์ก็เลย บำเพ็ญทุกขกริยานะโดยการที่ฉันน้อยหายใจก็น้อยทำทุกอย่างเนี่ยน้อยหมดจนกระทั่งร่างกายก็แทบจะ ผายพร้อมจนเกือบจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะคิดว่าการที่ทำอย่างเนี้ยกิเลสมันจะตายไปกับ เรา นะกิเลสมันก็ไม่ได้ตายไปมันมีแต่จะ เหมือนเดิมทุกอย่างก็เรียกได้ว่าหนทางนี้ก็ไม่ใช่หนทางที่จะสามารถทำให้ได้ถึงที่สุดแห่งทุกข์พระพุทธองค์ก็เห็นแล้วว่าคงไม่ใช่นะก็เลยทรงเห็นว่า ทางทั้งสองขั้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ทางนะที่จะทำให้กิเลสเนี่ย สยบไปจากเราได้หรอกไอ้โลภะโทสะโมหะเนี่ยไม่มีทางเลยนะพระพุทธองค์ก็เลยประกาศว่ามันต้องเป็นทางสายกลางนะเป็นมัชฌิมาปฏิปทา